ฮะ นั่งลงค่ะ นั่งลง ยายเป่าลูกโป่งไม่ได้เหรอ เป่าลูกโป่งได้ไหมคะ <laughs> ทำไม เป่า โหนิดหน่อย ขอเป่าลูกโป่งหน่อย นั่งลงค่ะ ขอเป่าลูกโป่งได้ไหมคะ ไม่ได้เหรอ ไม่เห่าค่ะ พูดดีๆ เมอแรงเชอแตมพูดดีๆ พูดเพราะๆพูดไม่ พูดเพราะๆแตม นั่งลงค่ะ พูดเพราะๆเมอ ไม่เห่า พูดเพราะๆค่ะ พูดเพราะๆค่ะ ไม่ ไม่ ไม่เห่า ไม่เห่า พูดดีๆค่ะ พูดดีๆจะเอาอะไรจะเอาลูกโป่งเหรอคะจะเอาลูกโป่ง พูดเพราะๆค่ะ พูดเพราะๆพูดเพราะๆพูดไม่ค่ะ พูดเพราะๆค่ะ ไม่ค่ะ พี่แตมพูดเพราะๆค่ะ ไม่ค่ะ สั่นไปหมดแล้วจะเอาลูกโป่งเอาลูกจะเอาลูกโป่งไปทำอะไร จะเอาลูกโป่งไปทำอะไร ได้แล้วจะไปทำอะไร ได้แล้วไปกัดเหรอไม่ทำไมเถียงล่ะคะ ได้แล้วไปกัดเหรอ แต่ไม่เห่า พูดเพราะๆเมอแรงเชอแตมไม่โอ้ยเห่าด้วยเหรอลูก เจ้าลูกโป่งเจ้าลูกโป่ง พูดเพราะๆ <laughs> ทำไมมันเป็นยังไง อยากได้ สวัสดีก่อนค่ะ บ๊ายบาย ใครสวยยกมือขึ้น โอเค หมอบ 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 ลุกขึ้น ดูฟ้อง
เงียบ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  เงียบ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  ใครแกล้งใครแกล้ง เอาไว้ไหนเนี่ย
ในครัวค่ะ
รถไอ้พลอยต้องเปลี่ยนฟิล์ม
ฟิล์มมืดไป